สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์พิมพ์ประสิทธิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์นนท์เผาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรกมลจำปาทองอยู่ชั้นป .หก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกิติมาภักดีรัตน์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายอนัทอยู่ชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
ผมชื่อเด็กชายวรลบพลโสภาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่หกโรงเรียนบ้านแกงเรื่อง
พูดดีเราทำได้ไร้คำหยาบ
โครงงานโครงงานคุณธรรม ชื่อโครงงานพูดดีเราทำได้ไร้คำหยาบ ความสำคัญของ การทำโครงงาน การพูดเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต เพราะตลอดทั้งชีวิตเราต้องอาศัยการพูด เป็นการสื่อสารที่สำคัญ พูดดีก็เป็นสิริมงคลสิริมงคล แก่ชีวิต พูดไม่ดีก็ทำให้ชีวิตย่ำแย่ ได้เราจึงจะเป็นต้องเรียนรู้และฝึกนิสัยการ พูดจาไพเราะ การพูดคำหยาบนั้นก่อให้เกิดการทำร้าย ไม้ ไม้ตีของผู้อื่น ทั้งทางกายและจิตใจ ทำให้ผู้อื่นที่ถูกด่าและการ สาปแช่งต่างๆ เกิดความเศร้าใจเสียใจเดือดร้อนใจ เป็นการกระทำที่เกิดมาจาก อำนวยของ ความโกรธความไม่ พอใจนอกจากนี้การพูดกู มึงไอ้อีที่คน บรรจุพูดการติดปาก ปัจจุบันการติดปาก ก็ถือว่าเป็นคำหยาบเช่นกัน เป็นคำที่สื่อถึง เป็นคำที่สื่อถึง ความหมายที่ไม่สุภาพ สื่อความหมาย สื่อความความหมายให้ แง่ แง่ที่ไม่ดีหรือฟังไม่ไพเราะ
โอ้ย
เนี่ย
บ้านสังคม
สื่อ ซึ่งรวมถึงคำที่สืบ สืบเรื่องเพศการด่า ทอการดู หมิ่น โดยมารยาท ทางสังคม การใช้คำหยาบเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ สำรวจภาษาไทยอาจจะบรรจุเนื้อหา ของคำ หยาบไม่เหมือนกัน ตามแต่ละลำดับสังคมและภาษาของ แต่ละท้องถิ่น การใช้คำหยาบขึ้นอยู่กับ วาระและกลุ่ม
บุคคล
บุคคล ที่สื่อสารโดยในแต่ละ ยุค จะมีการสื่อเรื่องเรื่องศัพท์ แสลงต่างกัน แม้ทั้งคนที่หน้าตาดี พอพูดจาไม่ดีหรือพูดคำหยาบออกมาก็ทำให้ ความงดงามภายนอกหมดไป และคนอื่นจะมองคนคนนั้นไม่ดีด้วย ต่างกับคนที่พูดจาสุภาพอ่อนหวาน ซึ่งมีแต่ คนรัก นิยมชมชอบ อยากจะพูดคุยด้วย ก็นับเป็น เสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง
สังคมปัจจุบันเป็นที่รับทราบ สังคมปัจจุบันเป็นที่รับทราบและ ประ ปฏิบัติ อะไรเช่ ประพฤติบัตินะ ปฏิบัติเอาอ่านเอง
เอามาแล้ว
ให้ให้เอาใหม่
ที่รับทราบ และประพฤติกรรมกันมาซึ่งปัญหาที่สำคัญคือปัญหาเด็กพูดคำไม่สุภาพเป็นปัญหา ที่มักสร้างความตกใจ ให้กับพ่อแม่และคนรอบข้าง ถึงแม้ว่าปัญหาเด็กพูดคำไม่สุภาพนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ สุภาพ ไปจนโตปัจจุบันปัญหาการพูดคำหยาบเกิดขึ้นภายในโรงเรียนบ้านแก่งที่มีนักเรียนใช้เป็นจำนวนมากซึ่งอาจ เกิดมาเป็น ประพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่พึงประสงค์เป็นการพูดคำที่ไม่เหมาะสมให้ไพเราะ คำหยาบ ที่วัยรุ่น หากปัญหาที่กล่าว มาข้างต้นแล้วนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกโรงเรียนบ้านแก่ง ซึ่งมีแนวทาง ที่จะทำโครงงาน
โครงงาน
พูดดีเราทำได้ไร้คำหยาบโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและหาวิธีการแก้ไข ประพฤติกรรมการพูดคำหยาบในโรงเรียนบ้านแก่งเพื่อให้แนวทางในการ ปฏิบัติ ให้นักเรียนปรับปรุงการพูดให้ไพเราะ น่าฟังรู้จักกาลเทศะ ในการใช้คำพูดและกล่าวพูดความจริง วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนปรับปรุงการพูดให้ไพเราะน่าฟัง สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักกาลเทศะในการใช้คำพูด สาม เพื่อให้นักเรียนกล้าพูดความจริง
กลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายเชิงประมาณ หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สองถึงสาม ชั้น และชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกสิบ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ร้อยละ แปดสิบ นักเรียนโรงเรียนบ้านแก่ง พูดจาไพเราะและพูดถูกกาลเทศะ แผนการดำเนินโครงการ หนึ่ง ประชุมเพื่อชี้แจงแผนการทำงานและมอบหมายหน้าที่ สอง กำหนดข้อตกลงเพื่อปฏิบัติในทางเดียวกัน สาม ดำเนินกิจกรรมตามแผนงานในโครงการ สี่ ติดตามและประเมินผล ห้า สรุปผลการดำเนินโครงการ งบประมาณ งบประมาณ งบประมาณจากเงินบริจาคจำนวน สองร้อย บาท หลักธรรม พระราชดำพระราชดำรัส พระราชดำริ คำสอนที่นำมาใช้ สังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่ หมายถึงหลักธรรมที่เป็น เครื่องยึด เหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตรี เอื้อเฟื้อเกื้อกูล หรือเป็นหลักการสง สงเคราะห์ซึ่งกันและกันมีอยู่สี่ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ทาน คือการให้ การเสียสละ หรือการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ของของตนเพื่อเป็น เพื่อประโยชน์แก่บุคคลอื่น ไม่ตระหนี่ถี่เหนียว ไม่เป็นคนเห็นแก่ได้ฝ่ายเดียว คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้ไม่เป็นคน ละโมบ ไม่เห็นแก่ตัว เราควรคำนึงอยู่ เสมอว่า ทรัพย์สิ่งของ ที่เราหามาได้มิใช่สิ่ง จีรังยั่งยืน เมื่อเราสิ้นชีวิตไปแล้วก็ไม่สามารถจะนำติดตัวเอาไปได้ สอง ปิยวาจา คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน พูดด้วยความจริงใจ ไม่พูดคำหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหมาะสมกาลเทศะ พระพุทธเจ้าทรงให้ความความสำคัญกับการพูดเป็นอย่างยิ่ง เพราะการพูดเป็นบันไดขั้นแรกที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้น วิธีวิธีการที่จะพูดให้เป็นปิยวาจานั้นจะต้องพูดโดยยึดถือหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้
เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสีย เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สาม อัตถอัตถจริยา อัตถจริยาคือการสงเคราะห์ทุกชนิดหรือการประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์และแก่ผู้อื่น สี่ สมณตา คือการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอหรือการหรือมีความพฤติพฤติพฤติเสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมข้อนี้จะช่วยให้เราเป็นคนมีจิตหนักแน่นไม่โลเล รวมทั้งยังเป็นผู้สร้างความนิยมและไว้ใจให้แก่ผู้อีกด้วย ความเชื่อ ความเชื่อมโยงสู่คุณธรรม อัตลักษณ์จากโครงงานคุณธรรมได้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านแก่งคือลูกบ้านแก่งพูดง่าย ยิ้มง่ายไหว้เป็นเน้นคุณธรรม หนึ่ง คุณธรรมเป้าหมาย ความซื่อสัตย์ สอง พฤติกรรม บทชี้เชื่อบวก นักเรียนพูดจำไพเราะและพูดความจริงเสมอ วิธีการวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหก โรงเรียนบ้านแก่งทุกคน พูดจาไพเราะไม่พูดคำหยาบ รู้จักกาลเทศะและการพูดความจริงอยู่เสมอ การวัดเอวิธีการวัด ประเมินการประเมินจากการสังเกต ประเมินจากแบบบันทึกพฤติกรรมการพูด เครื่องมือที่ใช้ประเมิน แบบประเมินการสังเกต พฤติกรรมนักเรียน โครงงานนักเรียนโครงงานโครงการนักโครงการโรงเรียนคุณธรรม แบบบันทึกพฤติกรรม ช่วงเวลาในการประเมินทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ผู้รับผิดชอบโครงงาน หนึ่งเด็กชายธนวัฒน์พิมพ์ประสิทธิ์ ชั้นป .หก สอง เด็กชายพงศพักษ์นนท์เภาอยู่ชั้นป .หก สาม เด็กชายกรกมลจำปาทอง
ตอนแรกว่าจะไม่หลุด
เด็กหญิงกรกมลจำปาทองอยู่ชั้นป .หก สี่ เด็กหญิงกิติมาภักิรัตน์อยู่ชั้นป .หก ห้าเด็กชายอานัทยาบุญมีอยู่ชั้นป .หก ที่ปรึกษาโครงงานคุณนาคุณ Nattaya M โครงงานครับ
ห้าวิธีการหลีกเลี่ยงการพูดคำหยาบให้ได้ผล หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ตนเอง สอง เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นไม่ สบถขณะ ทำการบ้านหรือขณะเล่นเกม
สาม เมื่อทำ สำเร็จในแต่ละวันควรให้ รางวัลตัวเอง หากไม่สำเร็จ ให้ลงโทษ ตัวเองเล็กๆน้อยๆและพยายามทำให้ดีกว่าเดิม สี่ เพิ่มความท้าทายและฝึกฝนต่อไปเช่น เรียกเพื่อนให้สุภาพขึ้น ห้า คิดก่อนจะพูด หากทนไม่ไหว ที่จะ
สบถ
สบถให้เพื่อน ในใจอย่าพูดออกมา
พวกเราขอจบ
เสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราขอจบ โครงโครงการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ